ตอนที่เป็นมืดปุ๊บนะตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าตามองไม่เห็นดีคอนแทคกล่องละ1,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่ามันถูกมากสำหรับดวงตาเรานะ
เป็นต้อกระจกค่ะ
เป็นต้อกระจก
น้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมด
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับ
ดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่สุด
ดวงตาสำคัญกับผมมากๆเลยครับ
รักดวงตากับดีคอนแทค
คือมันเริ่มปวดท้ายทอยก่อน เสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ยเช้ารุ่งขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตี 4เปิดไฟเตรียมจะแต่งตัวอาบน้ำไป เสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเอ๊ะเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่บอกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีออนมันไม่มีแสงอะไรเลยพอสว่างดีก็เลยไปหาหมอเราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทำให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเส้นเลือดฝอยในตาแตกทำให้จอประสาทตาเสื่อมตอนที่เป็นมืดปุ๊บนะตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าตามองไม่เห็นนึกถึงอาจารย์อุทัยได้ว่าโทรไปถามท่านบอกอาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมกินบ้างตอนนี้ผมตามองไม่เห็นอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โหพี่วัดทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลยเอาไป6กล่องเลยพี่ก็กินเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดก่อนนอนนะเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่5ภาพขาวดำมาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่6กล่องที่5เนี่ยภาพขาวดำมันมาใช่ไหม พอกล่องที่6ปุ๊บสีมากินจนหมดกล่องที่6มันเห็นแล้วอ่านหนังสือได้แล้ว
พี่วัดกินเซต4กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำ
ใช่
แล้วกล่องที่5นะคะก็เริ่มเห็น
กล่องที่5ก็คือชัดขึ้นกล่องที่6นี่แจ๋วเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยายากมันต้องกลัวเลยครับตาเนี่ยผมว่าสำคัญมากฮะถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทำอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้รู้ผลไปเลยคือให้ต่อเนื่องและอย่าไปทานแค่กล่อง2กล่องและละเลิกไปดีคอนแทคกล่องละ1,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่ามันถูกมากสำหรับดวงตาเรานะ
สนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการค่ะดีคอนแทคสนับสนุนคนไทยมองตาเห็นชัดค่ะดวงตาแจ่มใสอย่างนี้ต้อง
ดีคอนแทค
ค่ะ
ครับผม
ก่อนหน้าที่พี่ได้รู้จักดีคอนแทคอาการปัญหาดวงตาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางคราก็เหมือนกับฝ้าๆเงี้ย
พร่ามัว
ฝ้ามัว
มองไม่ชัดใช่ไหมคะ
มองไม่ค่อยชัดใช่ฮะ
หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปแล้วเป็นยังไงคะ
กล่องที่2กล่องที่3เนี่ยอาการเริ่ม
ชัด
ขึ้นสายตาเริ่มชัดขึ้นดีขึ้นไงครับ
ประทับใจอะไรดีคอนแทคคะ
สิ่งที่ทำให้ตาเรามองได้ชัดเจนมากขึ้นไงครับก็ถือว่าดีครับ
นี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
เป็นต้อกระจกเจ็บๆคันๆน่ะมันมีการเคืองแต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ผลดีอันนี้แค่ได้2 เดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
ดีคอนแทค ตอบโจทย์ทุกปัญหาสายตาของคุณ ตาพร่ามัว แสบตา เคืองตา มองเห็นหยากไย่ลอยไปมา ต้อหิน ต้อกระจก ต้อเนื้อ ปลายประสาทตาอักเสบ ทำให้การมองเห็นลดลง ปกป้องฟื้นฟูดวงตาให้สดใสแข็งแรง ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สุดของการดูแลดวงตา จำหน่ายมามากกว่า 10 ปี ดีคอนแทค อุดมด้วยสารสกัดธรรมชาติ จำเป็นต่อการส่งเสริมการมองเห็นของสายตา บิลเบอรี่ แครนเบอรี่ บลูเบอรี่ สารสกัดดอกดาวเรือง เบต้าแคโรทีน กรดแอสคอร์บิก เบต้ากลูแคน วิตามิน B12 หากมีอาการอย่ารอช้า โทรเลย ดีคอนแทค ช่วยคุณได้ เพิ่มการมองเห็น ช่วยยืดอายุการใช้งานของดวงตาให้นานเท่านาน